ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเก้า จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี กำลังเข้าสู่ ชานชาลาที่สามนะครับของสถานีสุราษฎร์ธานี โดยมีขบวน เจ็ดเจ็ดแปด รอหลีกอยู่
อ่า ครับในขณะที่รถพิเศษสุราษฎร์นะครับการที่สามเก้า สามเก้า ปลายทางสุราษฎร์รางสามนะครับ
คันนำครับได้สองห้าสามสองนะครับ โอ้วันนี้ขบวนสามสิบเก้ามีสี่คันเลยนะ
ยาวนะสี่คันครับ